ใครหารถ SUV 7 ที่นั่ง ไมล์แท้สภาพพร้อมใช้ฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมี Volvo XC90 ดีเซลปี 2009 นะครับ ไมล์ 90,000 ออกมือ 1 3 ล้าน 9 วันนี้ราคาพิเศษเป็นแค่ 749,000 บาทครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันว่ารถสภาพเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name วันนี้ KNOW Name มาตามคำขอพี่ๆทุกท่านแล้วนะครับ พี่ๆทุกท่านต้องการหารถ SUV 7 ที่นั่ง วันนี้เรามีให้ท่านแล้วนะครับ เป็นรถที่ทุกคนหามานะครับ ทั้ง Q5 XC 90 ตัวท็อปสุด วันนี้เรามีตัวเครื่องดีเซลนะครับ เป็น XC 90 D5 ปี 2009 รถอะสภาพดีมากนะครับ ไมล์ 90,000 กว่า เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มานะครับ เจ้าของที่ซื้อเราไปเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ แถมยัง service มาพร้อมหมดแล้ว ตัว XC90 เนี่ยมีทำตลาดตั้งแต่ประมาณ 03 ถึงประมาณ 2014 2015 เลยนะครับ 10 ปีอ่ะนานมาก เป็นรถที่ผมว่าขับดีนะ แล้วสมรรถนะเขาเป็นรถยกสูงที่ออปชันเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงครับ Volvo มันเจ๋งอยู่แล้ว ถ้าคนเคยใช้รถยุโรปนะครับจะรู้เลยว่าการขับเคลื่อนและระบบปลอดภัยจะค่อนข้างมีออปชันที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เนื่องจากว่ารถตอนนี้มัน 10 ปีแล้วการหาสภาพดีๆค่อนข้างยากนะครับ วันนี้เราเลยมีเครื่องดีเซลตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องดีเซล D5 นะครับ เป็นเครื่องดีเซล 2,400 ซีซี ให้แรงม้า 180 กว่าแรงม้า แต่ที่สำคัญคืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกครับ เยอะมาก แล้วก็ขับดีมากนะครับ เครื่องแรงมาก คือเหยียบปุ๊บกระทืบคันเร่งไปเนี่ยล้อฟรีเลยนะครับ อย่างที่ 2 คือมันนิ่มนวลมาก นั่งข้างหลังนะครับ แถวที่ 2 กับแถวที่ 3อ่ะนั่งสบายมากเลยนะ ลองไปนั่งดูนะครับ แต่ที่สำคัญคันนี้นะครับ 749,000 บาท ไมล์ 90,000 กว่า คุณหาสภาพแบบนี้ยาก คันอื่นมีถูกกว่าไหม มีถูกกว่าครับ แต่คุณลองไปดูนะ ถ้าคุณทำซื้อถูกนะครับ แล้วลองมาบำรุงให้สภาพได้แบบนี้ ผมว่าเกินนะครับ วันนี้คุณได้สภาพแบบนี้นะครับ รถไมล์ 90,000 กว่าสวิตพร้อม ภายในเบาะทุกอย่างดีหมดนะครับ ไม่มีแตก เครื่องเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มาเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันสภาพเป็นยังไงบ้างครับ พร้อมทะเบียน 898 นะครับ 99,000 บาท เป็นเลขดีเลขมงคลนะครับ คุณซื้อหลังจากนี้ผมบอกเลยว่าแพงกว่าแสนหนึ่งอัพแน่นอน เพราะบางตัวตอนนี้แสนกว่าบาทแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันครับ เราจะลองเหยียบให้ดูระยะสั้นๆนะครับ คุณดูรอบนะ โอ้โห รอบเครื่องดีเซลนะครับ มันจัดมากนะครับ เหยียบปุ๊บฟรีเลยนะ แล้วดูนะครับ ขึ้นช่วงล่าง เนี่ยครับ นิ่มมาก เป็นรถที่ โอ้เหยียบเยอะๆๆๆๆ นี่แหละครับรถ safe นะคุณดูช่วงล่างนะครับอย่างนิ่มเลย เดี๋ยวมาดูครับว่าสเปคเป็นยังไงบ้าง ตัว Volvo XC90 เครื่องดีเซลนะครับรหัสของเขาเป็น XC90D D5 นะครับตัวรถคันนี้เป็นปี 09 ตัว XC90 นะทำตลาดมาตั้งแต่ต้น 0304 เลยนะครับมีทั้งเครื่องเบนซินและดีเซลถึงปี 13-14 ก่อนถึงจะเปลี่ยนโฉมนะครับเป็นหน้าทอนะครับซึ่งค่อนข้างจะ modern มากผมบอกว่าเป็นรถที่ safe และน่าใช้มากนะครับโดยเฉพาะตัวนี้คือ top สุดของเขาเนี่ยออกมามือหนึ่งอ่ะ 3.9 ล้านนะครับถ้าเทียบกับ X5 ก็ถือว่าถ้าเทียบออปชั่นกับตัวรถอ่ะผมว่าถูกกว่านะครับตัวรถของเขานะครับเป็นเครื่องดีเซล 5 สูบ 2,400 ซีซีให้แรงม้าประมาณ 185 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 7 speed นะครับ แล้วก็ออปชั่นอำนวยความสะดวก เดี๋ยวไปดูข้างในกัน มาดูสเปคข้างนอกครับ คันนี้ผมบอกนะครับ ใครได้ไปเนี่ยคุ้มมาก ข้างนอกมีคันที่ถูกกว่าไหมมีครับ ดูเลย รถสภาพโทรมกว่ามีครับ แต่คุณลองไปซื้อมาแล้วคุณลองต้องการทำให้กลับมาเป็นสภาพแบบนี้นะครับ ผมบอกแล้วว่าคุณใช้เงินเยอะกว่านะครับ คุณดูไฟนะ ไฟเป็นไฟซีนอนนะครับ เงามากนะครับ คือรถคันนี้เราแค่ล้างนะครับ เป็นลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับ ซื้อไปแล้วก็เขายังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็เลยฝากให้เราขายอีกทีหนึ่ง สีเล็กๆน้อยๆมีบ้างนะครับ สีเดิมๆเลย อันนี้คือเราสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ยางนะครับ เขามีเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วนะครับ เป็นยางโรงงานนะครับ เนี่ยช่วงล่างดีมากนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องดูนะดูเครื่องยนต์นะครับ รถเป็นเครื่องดีเซล 2,400 ซีซีนะครับ ดูนะครับ รถน่ะเดิมมากนะครับ เนี่ยคุณดูน็อตนะ น็อตนะครับ รถไม่เคยถูกทำสีนะครับ เดิมๆ มีประวัติเข้าศูนย์ทุกอย่างนะครับ เนี่ยเดิมหมดเลย เดิมนะครับ คิ้วพลาสติก ไม่มีลอกเลยนะครับ เนี่ยวอลโว่เนี่ยเดิมนะครับ คุณก็หาสภาพเดิมแบบนี้ได้ที่ไหนนะครับ ลองหาดูเลยนะครับ เนี่ยดูข้างบนนะครับ รถเดิมแบบนี้นะครับ ไมล์ 90,000 เนี่ยหายากนะครับ service แล้วมาพร้อม ดูข้างรถนะครับนี่ผมว่าตัวนี้นะ ดูคุณดูนะครับ เขาก็จะมีการเว้าของฝากระโปรงหน้านะครับทำให้ดูสปอร์ตบึกบึนมากขึ้น รถนะครับ segment ของเขาจะเป็นรถ SUV อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับ ดังนั้นรถจะสูงขึ้นมาแล้วก็ยาวความรู้สึกผมนะ ดูยาวกว่าตัว X5 นะครับ แล้วก็ GLE ใน segment เดียวกัน มีไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้มี rack หลังคามาให้เรียบร้อยนะครับ ดูคุณดูหลังคานะ พร้อมใช้สภาพดีมากนะครับ รถสีสวย ผมบอกงี้ สีเดิมๆครับ รถเดิมทุกหมด นะครับ ทุกเม็ดเลย คุณดูนะครับเนี่ย ประตูทุกอย่างนะครับ เดิมหมดเลย รถแทบจะไม่เคย ทำสีเลยนะครับ หาสภาพแบบนี้ ผมบอกเลยว่ายากจริงๆนะครับ ยางหลังก็ยังเป็นยางใหม่นะครับเขาเปลี่ยนยางให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ข้างหลังนะครับจะเป็น XC90 หนึ่งส่วนที่ผมชอบสำหรับตัว Volvo นะครับก็คือ XC อ่ะยิ่งบอกว่ามันเป็นตัวยกสูงของทาง Volvo อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นพื้นที่สัมภาระข้างหลังจะค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Polestar ด้วยนะครับ เป็นชุดแต่งของเขาเป็น D5 All Wheel Drive เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ คุณดูนะ ตัวนี้มีสำหรับขวาลุยนะครับ มีเสียบปลั๊กมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับสำหรับรถลากนะครับ ทั้งลากเรือลากอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไฟเบรกตรงที่ 3 นะครับ ทะเบียนอย่าลืมนะครับ ทะเบียน 898 เราขายนะครับ 99,000 บาทครับ เลขมงคล ถูกแล้วด้วยนะ ผมบอกอย่างนี้นะครับ ซื้อตอนนี้เป็นแสนนะครับ วิธีการเปิดนะครับ ก็จะเปิดเหมือน กับ X5 นะคือเปิดเป็น 2 ขยักนะครับ ขยักแรก แล้วก็ขยักที่ 2 นะครับ คุณดูนะ รถแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ข้างหลังเนี่ยคือจะไปหมดแล้วนะครับ คุณดูนะ คุณดูพรมนะครับ เนี่ยคุณดูพลาสติกนะ ส่วนใหญ่ Volvo พลาสติกจะเน่าหมดแล้วนะครับ คันนี้คือพลาสติกดีมากนะครับ ข้างบนเนี่ยสภาพเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยเบาะเดี๋ยวเราพับเบาะข้างหน้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ว่าสเปคเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ เรามาดูข้างใน Volvo XC90 นะครับ ตัว D5 นะ กุญแจอยู่นี้นะครับ โอเค เราเปิดล็อกเนาะ ดูนะครับ นี่คือสีเบาะรถเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำเลย นี่คือหนังเดิม ผมพูดตลอดนะครับ ว่าหนัง Volvo อ่ะ นิ่มแล้วก็นั่งสบายมากนะครับ support ดี นะครับ ออปชั่นเป็นเบาะ mem นะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ ผมว่าใสขึ้นกว่านี้อีกนะครับ นี่เอาเรารถมารีวิวให้เลยนะ คุณดูนะครับพลาสติกส่วนใหญ่เนี่ยไปหมดแล้วนะ นี่คนดูแลรักษาจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เราไปสตาร์ทรถกันนะครับ กุญแจนะครับ เป็นการจิ้มเข้าไปตรงนี้นะ โอเค รถคันนี้นะครับ ไมล์ 94,000นะครับ ไมล์น้อยมากนะครับ รถเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย อันนี้ผมเป็นคนเปลี่ยนให้เองนะครับ 93,000นะครับ รถไม่ได้ใช้เลยนะครับ ซื้อจะปีนึงแล้วนะครับ แล้วก็รถคันนี้ไมล์แท้นะครับ เช็คประวัติศูนย์ได้หมดนะครับ ผมว่าหนึ่งอย่างที่เวลาผมซื้อรถนะ ผมเช็คจากอุปกรณ์ในรถก็รู้นะครับ อย่างอันเนี้ยดูพวงมาลัยนะครับ รู้เลยว่าเนี่ยพวกพลาสติกแบบนี้เนี่ยคือรถไมล์น้อยนะครับ ออปชั่นเขาเป็นไฟออโต้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับความเข้มของตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็นี้ไฟตัดหมอกหน้าหลังสำหรับขาลุยต้องใช้นะฮะอันนี้เบรกมือไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น Cruise Control นะครับเนี่ยสามารถกดตรงนี้ได้ ซึ่งผมบอกเลยว่า Volvo สำหรับ Cruise Control เนี่ยคือนิ่มนวลมากนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายผมใช้คำนี้เนาะอันนี้จะเป็นการตัวปรับ CD อย่างที่2นะครับ เครื่องเสียงในรถคันนี้ดีมากนะครับ เป็นเครื่องเสียงโรงงาน ออปชันจะดูเก่าไปนิดนึง แต่ผมบอกเลยว่าตัวเสียงดีมาก นะครับ นี่มี ออปชันต่างๆให้เลือกนะครับเนี่ย CD FM วิทยุทุกอย่างนะครับ เมนูเลือกตรงนี้ได้หมด นะ โอเค แอร์นะครับ ก็เป็นแอร์แยกเย็นเจี๊ยบ ซ้ายขวานะครับอันนี้เปิด auto เนาะอันนี้เป็นตัวความแรงนะครับ ออปชันดีกว่าครับ ออปชันคันนี้เยอะนะครับ อันนี้เป็นไฟนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์จับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จับความเคลื่อนไหวของข้างในรถนะครับ เวลาคุณล็อกรถนะครับ อันนี้เป็นล็อกเด็กนะครับ กดล็อกตรงนี้ได้เลย นะครับ ล็อก แล้วก็อันนี้คือที่พับกระจกนะครับนี่พับกระจกแบบนี้นะครับ กดตรงนี้ได้ ซึ่ง auto ตรงนี้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือการ ไฟเลี้ยวเลี้ยวเปลี่ยนตามองศาเลี้ยวนะครับ มี park sensor เนาะ อันนี้คือที่ปรับแอร์ข้างหลังนะครับ เนี่ยข้างหลังเราจะมีแอร์อยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ยเสาแถวที่2แถวที่3นะครับ จริงๆออปชันเขาเยอะมากนะครับ มาดูตรงนี้หน้าจอเนาะ คันนี้ปรับหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ก็กด read ตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็น message ต่างๆนะครับ แล้วก็ info ต่างๆ DSTC นะครับ ที่ผมเคยรีวิวเนาะมันคือการปรับช่วงล่างนะครับ กับเกี่ยวกับพวก traction control ในการเข้าโค้งและเวลาเลี้ยวนะครับทำให้สมดุลทุกอย่างมันดีขึ้นไม่แหกโค้งเอาง่ายๆนะครับ เนี่ยออปชันจะอยู่ตรงนี้นะ average เขาใช้ประมาณ 11.2 นะครับ ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ผมว่าประมาณ 10 บวกลบอะครับ แล้วแต่คนใช้นะครับ จอยังใช้ได้ดีอยู่เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าบางคันเนี่ยไปหมดแล้วนะเลอะเลือนหมดแล้วเนาะนะครับเนี่ยคอนโซลดีนะครับเบาะเดี๋ยวไปนั่งข้างหลังกันดูนะครับ ดูเบาะนะครับ อันนี้เป่าผมดูนะ เป็นรถที่ผมชอบในการนั่งมากนะครับ เป็นรถที่เบาะนั่งสบายมากนะครับ 5 ที่นั่งก็สบายอยู่แล้วนะครับ ปรับเป็น 7 ที่นั่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป 7 ที่นั่งให้ดูนะฮะ นะครับ วิธีการเลื่อนก็คือเลื่อนตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ผลักเข้าไปข้างหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราปิดไว้แล้ว แต่จะให้ดูอันนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว control พวกเครื่องเสียงวิทยุต่างๆนะครับ เปิด volume ตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยเจ๋งมากนะครับ คันนี้มันใหม่จริงๆเลยนะครับ สภาพดีมากเลย โอเค เดี๋ยวไปดูครับ รถราคาเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ได้เห็นสภาพของ XC90 คันนี้ไปแล้วนะครับ รถคันนี้เป็นปี 09 นะครับ เป็นตัว D5 ชุดแต่ง Polestar ด้วย รถไมล์ 94,000 เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตอน 93,000 นิดๆเอง รถพร้อมใช้ พร้อมทะเบียนด้วยนะครับ วันนี้ราคา 749,000 บาท ไม่รวมทะเบียนนะครับ ใครรวมทะเบียนเพิ่มอีก 99,000 เท่านั้น ทะเบียนจริงๆต้องบอกนะครับ เลขนี้เลขมงคลแล้วก็ราคาในอนาคตมีนะครับ ไม่เชื่อคุณลองซื้อดู ผมเห็น 2-3 ปีเนี่ยราคามันขึ้นตลอดนะครับ แล้วทะเบียนราคาไม่ตกด้วย คุณได้รถสภาพพร้อมใช้ ใครสนใจนะครับ รีบนิดนึง 0617456222 หรือ 0819082026 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลย ตอนนี้ซ่อมไม่แพงมากแล้วครับ จริงๆผมมีที่แหล่งซ่อมตามที่ผมรีวิวทั้งหมด เดี๋ยวผมจะทำรีวิวรถ Volvo โดยเฉพาะอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆที่ถามคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวเราจะทำไล่ทยอยทำให้ทุกแบรนด์ทุกคำถามเลยนะครับ ฝากติดตามช่อง KNOW Name เป็นกำลังใจให้ KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย